นี่ครับผม ตัวที่ 3 ครับผม ไซส์ดันโลเลยตัวนี้ กัดแล้ว นี่ไง เรียบร้อย ตัวที่ 2 ไซส์สวยนะเนี่ย กัดแล้ว นี่ไง กัดเน้นๆเลย สวัสดีครับผม สวัสดีน้าๆ นักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะ น้าเป่าครับผม วันนี้ก็พามาตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พามาหมายบ้านดอนหลวงครับผม ก็ไม่ได้มานานเลย ครั้งก่อนมานะคือไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ครับผม มาวันนี้ก็ถึงหมายก็ฝนตกเลย ดูครับผมฟ้า โอ้ แต่ก็มาถึงแล้วครับผม ก็ลองลุยก่อนครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับผม กัด กัดแล้ว นี่ไง เรียบร้อย ปลาตัวแรกมาแล้ว นี่ครับผมไซส์ปลาไซส์ดีอยู่ครับผม นี่ครับผม ปลาตัวแรกครับผม ถือว่าไซส์สวยแล้วครับผม ตัวอ้วนเลย ขยับมาจุดที่ 2 ครับผม จุดแรกที่ลงนะไม่มีตัวเลย โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ตัวที่สอง กัดอยู่ริมฝั่งเลยไซส์เท่าๆกันเลย กล้องน่าจะมองไม่เห็นอะหญ้าตรงนี้บัง นี่ครับผมไซส์เท่าๆกันเลยอ้วนๆนี่ครับผม ตัวที่สองครับผม ไซส์อ้วนๆเลยครับผมกัดอยู่ริมคันนานี่เลย กล้องน่าจะมองไม่เห็นครับผมเพราะว่าหญ้าบังพอดี โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ ใสสวยนะเนี่ย โอ้ใสสวยใสสวย กัดเน้นๆเลยตัวนี้ ดูครับผม เนี่ยดันโลเลยตัวนี้ โอ้โห นี่ครับผมเต็มปากเลย ทะลุ นี่ครับผมตัวที่3ครับผม ไซส์ดันโลเลยตัวนี้ น่าจะมีสัก6 ขีด 7 ขีดครับผมอ้วนตับเลย โอเคครับผม ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยจุดนี้ปลาน่าจะเยอะอยู่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม กัดลูกปลา กัดแล้ว นี่ไง สองไม้ครับผม นี่มา อู้หลุด โอ้โหไปติดยา กัดเอาใกล้ๆนี่เลย เป็นปลาช่อนป๊อกครับผมนี่ครับผมตัวเล็กๆนี่ก็เต็มปากเลย โอเคครับผมจะเก็บปลาก่อน กัดเน้นๆเลย ไซส์ดีครับผมอ้าวอย่ากัด ชึบ อ้วนตับ นี่ครับผมไซส์อ้วนๆเลย พุ่งกัด เน้นๆเลยตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้น่าจะตัวที่5ครับผมไซส์อ้วนๆเลย ตีสุ่มมาเรื่อยๆครับผม ตีไปตรงที่ปลาอยู่มันก็ออกมากัดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวฝนจะตกก่อน ไปครับผม อื้อหือ เหยื่อตกกัด สามทีก็กัดจะโดน ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมตัวนี้ เหยื่อกัด นี่ เต็มปากเลยครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับผม แต่ว่าปลาไซส์อ้วนดีมากเลย โอเคครับผม เก็บ โอเคฮะนานะฮะ เดี๋ยวจะย้ายหมายแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานหมายแรกกันก่อนครับผม ว่าจะมีกี่แต้มครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานหมายแรก นี่ครับผม ผลงานหมายแรก ก็ได้ไปเกือบ 10 แต้มครับผม ได้ไซส์สวยไปตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็จะตัดเป็น EP ไปนะครับผม ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว มืดมาอีกแล้วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันต่อ EP 2 ครับผม เดี๋ยวจะย้ายหมายไปอีกหมายหนึ่งครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม EP นี้ต้องลาแล้วครับผม ไปแล้วครับ